ข้อนี้เขาบอกว่า เมื่อต่อความต่างศักย์ไฟฟ้าเนี่ยกับลวดความร้อนเส้นหนึ่ง ปรากฏว่าน้ำเดือดภายใน ห้า นาทีครับ ถ้าตัดลวดเส้นเดิมให้เหลือเพียงครึ่งเดียวเนี่ย แล้วแล้วนำไปต้มเนี่ยครับ จะให้ผลอย่างไร อ่ะพบว่าถ้าต่อเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยครับ เมื่อต่อความต่างศักย์ไฟฟ้า เราวาดรูปวงจรก่อนก็ได้ กับความต้านทานตัวหนึ่ง โอเคนะ ซึ่งเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยจะพบว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนี่ย โวลต์เนี่ยครับมันคงที่ใช่ป่ะ เพราะแบตเตอรี่ตัวเดียวกันแบตเตอรี่เดิมอะโวลต์ก็ต้องคงที่ถูกไหมครับ แต่ว่าข้อนี้ที่เปลี่ยนไปนิดนึงคือ เกิดการตัดลวดโลหะทิ้ง พอตัดลวดโลหะทิ้งแล้วเนี่ย ความต้านทานครับ แทนที่จะคงที่ครับ ข้อนี้ความข้อนี้ความต้านทานเปลี่ยน เพราะเกิดการตัดลวด ตัดลวดโลหะ ตัดลวดโลหะ โดยโดยความสัมพันธ์ของความต้านทานขดลวดโลหะครับ ความต้านทาน ขดลวดโลหะ จะพบว่าความต้านทานของมันเนี่ยคือ R ใช่ไหม R เนี่ยครับ เท่ากับ rho L ส่วนด้วย A เมื่อ rho เนี่ยครับคือ เป็นค่าคงที่ครับของลวดโลหะแต่ละชนิดและ L เนี่ยครับคือความยาว A เนี่ยครับคือพื้นที่หน้าตัด หมายความว่าถ้าลวดโลหะเนี่ยยิ่งยาวเท่าไหร่ ความต้านทานก็ยิ่งมากเท่านั้น และถ้าพื้นที่หน้าตัดเนี่ยมากความต้านทานก็น้อย พูดง่ายๆก็คือ R แปรผันตรงกับ L และแปรผกผันกับ A โอเคนะ ข้อนี้เขาบอกว่าตัดลวดโลหะเหลือเพียงครึ่งเดียว แสดงว่า L เนี่ยครับลดลงครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ จากตอนแรกเนี่ย ถ้าถ้าความต้านทานตอนแรกครับเป็น R ใช่ป่ะ ตอนหลังเนี่ย ตัดลวดเหลือครึ่งเดียวครับ R ก็ต้องเป็น ถ้า L เนี่ยเป็น L ส่วนสองใช่ไหมครับ ตัดเหลือครึ่งเดียว R ก็ต้องเป็น R ส่วนสองด้วยใช่ป่ะ อ่ะ โอเค ข้อนี้ทำได้แล้วครับ อ่ะ ก็ข้อนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปพลังงานครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าใช่ป่ะ กลายเป็นพลังงานความร้อน อ่า ก็ตั้งสมการเลย พลังงานไฟฟ้าเกิดจากวัตต์ครับ คูณกับเวลา เท่ากับพลังงานความร้อนคือ Q ใช่ไหม ซึ่งการที่ทำให้น้ำเดือดภายในการการการทำให้น้ำเดือดเนี่ย ต้องใช้พลังงานที่ คงที่ใช่ป่ะครับ ต้องให้ต้องให้พลังงานไปก้อนหนึ่งแหละ ซึ่งมันคงที่แน่นอนอยู่แล้วอะทำให้น้ำเดือดอะ เพราะว่าน้ำคือ เอ็ม ซี delta T ใช่ไหมครับ delta T มันก็เท่าเดิมอะดังนั้นทั้งก่อนและหลังเนี่ยครับ เดล delta T ต้องเท่าเดิม โอเคนะ อ่ะ ก็ จากสภาวะที่หนึ่งครับ พี่ให้เป็น P ครับ เท่ากับ P เนี่ย มันก็เท่ากับ ไอ วี เท่ากับ I กำลังสอง R เท่ากับ V กำลังสองส่วนด้วย R อ่ะ คิดว่าใช้สูตรไหนดีครับ ติ๊กตอก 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 จะพบว่าสูตรที่ตัดออกไปตอนแรกก่อนเลยคือ ไอ วี ใช่ป่ะ เพราะเราไม่รู้ I อ่ะ I กำลังสอง R เราก็ไม่รู้ I ตัดทิ้งไปซะ ใช่ป่ะ ตัวที่เรารู้เนี่ย คือความความความต่างศักย์มันคงที่เนี่ย ก็ v กำลังสองส่วน r ดังนั้นเราใช้สูตรนี้ดีกว่า อ่ะ พี ที ก็เท่ากับ v กำลังสองส่วน r คูณด้วย t เท่ากับ q แต่ว่า q ครับเป็นค่าคงที่ใช่ป่ะ v ครับเป็นค่าคงที่ทำให้เราได้สมการว่า t ครับเท่ากับ q ส่วนด้วย v กำลังสองคูณด้วย r นั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยเป็นค่าคงที่ พี่จะให้เป็นแทนด้วยเป็นค่า k แล้วกัน จะพบว่า t เนี่ยแปรผันตรงกับ r ใช่ไหมอ่า t แปรผันตรงกับ r แล้ว ดังนั้น ถ้าพี่ลดเนี่ย ถ้าพี่ลดขดลวดให้เหลือครึ่งเดียวเนี่ยครับปรากฏว่า R เนี่ย ความต้านทานเนี่ย ถ้าลด ถ้าถ้าความต้านทานเดิมเป็น R นะครับ ลดขดลวดเหลือครึ่งเดียวความต้านทานก็เป็น R ส่วนสองใช่ป่ะ ดังนั้น ต้องใช้เวลาทั้งหมด ถ้าความต้านทานของขดลวดเนี่ย เป็นครึ่งหนึ่งของเดิม เวลาที่ใช้ก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของของเดิมด้วยใช่ป่ะ อ่า แล้วแต่เดิมใช้อะไรครับ แต่เดิมใช้ห้านาทีอ่ะ ต่อไปต้องเป็นห้าส่วนสองนาทีอะครับ เป็นครึ่งหนึ่งของเวลาเดิมก็ต้องเป็น สองจุดห้า นาที ใช่ป่ะ อ่า ข้อนี้ตอบ ต้มน้ำปริมาณเดิมจะให้ผลอย่างไร อ่า ก็ ข้อนี้นะครับก็ก็คือจะพบว่าเดือดเร็วขึ้นใช่ไหม เดือดเร็วขึ้นก็คือเดือดเดือดภายในแค่ สองจุดห้า นาทีเท่านั้นนะ อ่า ก็ มีช้อยครับ ข้อหนึ่งคือ น้ำเดือดเร็วขึ้นแต่ค่าไฟเท่าเดิม ข้อสองคือน้ำเดือดเร็วขึ้นแต่ค่าไฟเพิ่มขึ้นข้อสามน้ำเดือดช้าลง ค่าไฟเท่าเดิม ข้อสี่ น้ำเดือดช้าลงค่าไฟเพิ่มขึ้นข้อห้าน้ำเดือดช้าลงค่าไฟลดลงจะพบว่าใช้เวลาน้อยลงใช่ไหมครับแสดงว่าน้ำเดือด เร็วขึ้นและ น้ำเดือดเร็วขึ้นและแสดงว่าสามข้อนี้ผิด ก็มาดูครับค่าไฟเท่าเดิมไหม พบว่าค่าไฟ ต้องเท่าเดิมไหมเท่าเดิมครับค่าไฟเท่าเดิม เนื่องจาก ปริมาณความร้อนเท่าเดิมไง เพราะว่าปริมาณความร้อนเท่าเดิมเนี่ยค่าไฟก็ต้องเท่าเดิม โอเคนะครับเพราะว่าค่าไฟเนี่ยเขาคำนวณจากกิโลวัตต์คูณด้วยชั่วโมงใช่ป่ะ ถ้าใช้กิโลวัตต์เท่าเดิมอะครับ มันก็ได้ค่าเท่าเดิมโอเคนะ ค่าไฟเท่าเดิมเพราะปริมาณความร้อนเท่าเดิมนั่นเองข้อนี้ตอบ ข้อหนึ่งครับโอเค ครับ